สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์หน่อยเอาสักสองร้อยคนดู วันนี้มีลาว งวดที่แล้ววอลเปเปอร์เข้า งวดที่แล้วโพสเลขวอลเปเปอร์ให้ หลายคนได้เจ็ดห้าห้าเจ็ด วันนี้เราจะโหลดวอลเปเปอร์ให้ทุกคนดูต่อหน้าเลย เราจะโหลดวอลเปเปอร์ให้ดูแบบเฮ้ๆเลยแบบเฮ้ๆเลย วอลเปเปอร์ สองร้อยคนเอาสองร้อยคนเราเริ่มโหลดเลยอ่ะมีสองร้อยคนดูแล้วเรากดมาตรงนี้ใครจะโหลดวอลเปเปอร์หนูปักหมุดไว้แล้วนะคะมาหามูช็อปนะวอลเปเปอร์สายมูนะคะอันนี้เป็นวอลเปเปอร์ของงวดที่แล้วเห็นไหม งวดที่แล้วแปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดเจ็ดห้านี่งวดที่แล้วคนได้เจ็ดห้าเยอะมากงวดนี้ เรามาดูกัน ใครจะโหลดวอลเปเปอร์กดตรงนี้เลยแม่กดเข้าไปที่ลิงก์ของมหามูเลยปั๊บมันจะมาที่นี่เราเลือกเลยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้เราจะโหลดที่ เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาท ที่เราโหลดเราโหลดพญานาคเราโหลดพญานาคนี่เราโหลดนี้ อันนี้จะเป็น พญานาคราชนะคะจะมีคาถาในการบูชาให้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เสียงอะไรเอจะได้เลขอะไร เสียงอะไรเสียงมาจากไหนอีก ทะเลาะทะเลาะกับตัวเองแม่พอเราเข้าไปแล้วอะ พอเราเข้าไปแล้วอะเนี่ยเขาก็ให้เรากรอกแบบนี้นะเราก็พิมพ์พิมพ์ชื่อเลย พิมพ์ชื่อเลยสวัสดีนะคะ ปนายแคปหน้าจอให้น้องด้วยนะ สวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบห้าคนงวดที่แล้วเลขวอลเปเปอร์ได้ถูกปะ TikTok โดนอยู่แล้วเอองงว่ะฝนอยู่ๆบอกกูหลอกลวงฉ้อโกงกูไม่ได้ฉ้อโกงใครเลย เนี่ยพอเรากดเข้ามาปุ๊บอะเราเลือกภาพเสร็จแล้วว่ามันมีตั้งแต่เก้าสิบเก้าบาทถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะเพราะฉะนั้นทุกคนไปเลือกเองเลย แล้วหนูจะบอกว่าลูกค้าถูกงวดที่แล้วรัฐบาลไทยลูกค้าถูกสามตัวตรงอะ จึ้งมาก จึ้งจัด แล้วเราก็ใส่เบอร์โทรเรา แล้วเราก็ใส่วันเดือนปีเกิด เราเพิ่งอายุสิบแปดเราก็ใส่ไปเลย นี่เราก็เลือกว่าจะใส่เป็นมือถือหรือแท็บเล็ตแบบนี้นะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เลขอะไร เอาชำระเงินก่อนแป๊บหนึ่งยังไม่จ่ายตังค์เขินเลย ขออนุญาตจ่ายตังค์ก่อนนะคะเก้าสิบเก้าบาทแก ราคาเท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาทก็มีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็มีแม่เข้าไปโหลดได้เลย หนูโหลดหนูจ่ายแล้วนี่เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวรอเขาส่งมา นี่คำสั่งซื้อเสร็จแล้วปุ๊บนี่เขาก็จะส่งมาเดี๋ยวรอดูนะเขาจะส่งเขาจะส่งมาให้เราโหลดวอลเปเปอร์เก้าสิบเก้าบาทมันจะได้เลขมงคลมาสี่ตัวเลขมงคลนี้จะเป็นเลขมงคลที่เอ่อซินแสเขาจะคำนวณจากว้าย เลขวอสวยมาก เลขวอสวยมากใครโหลดแล้วบ้างพิมพ์ให้หนูหน่อย ใครโหลดแล้วคอมเมนต์ให้หนูหน่อย ใครโหลดแล้ว ใครโหลดแล้วพร้อมส่งหลักฐานให้หนูหนูขอสิบคนสิบคนแรกที่ไวนะ สิบคนแรกที่เร็วที่ไวที่จึ้ง เนี่ยพอเราโหลดปุ๊บเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์มาให้นะคะอันนี้คำสั่งซื้อเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวเรารอลิงก์ก่อนอ๋อเราเรายังไม่ได้กดดาวน์โหลดลืมอ่ะนี่เราก็กดดาวน์โหลดแค่นี้เลยได้ละเรียบร้อยหนูตั้งก่อน นี่เอาไปสีม่วงสีม่วงสีใจปลูกไปสีเขียว ใครโหลดแล้ว แอดมินเข้าไปเช็คเลยนะ ใครโหลดแล้วนะ ใครโหลดแล้วนะ ขอสิบคนแรกนะ ที่ส่งทันนะ หนูให้คำหมากอาจารย์ หนูให้คำหมากพระอาจารย์จงกล กดได้แม่กดที่ปักหมุด แม่กดตรงที่ปักหมุดเลย หนูได้เลขแล้วจะเอาเลขไปอวดทุกคนแล้ว อะไร อะไร อ๋ออะไร เอ้าทำไมมันไปเป็นเฟซไอดีอะไรอย่างนั้นล่ะ เออปรับแต่ง มีเบอร์โอเค นี่ชัดเจนแล้วเป็นคนชัดเจน กดไม่ได้กดได้ใครกดโหลดไม่ได้ทักแชท ใครกดโหลดไม่ได้ทักแชทนะแอดมินส่งให้นะ แอดมินส่งให้ แม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไลน์ไม่ต้องใช้ไลน์ไม่ต้องใช้ไลน์นี่ดูเลขวอลเปอร์สวยมากวันนี้เราโหลดเป็นสีม่วงนะแม่เดี๋ยวเราจะโพสให้นะว่าเราได้เลขอะไร แม่ฟังหนูแม่กดไปตรงลิงก์ถ้าใครโหลดไม่ได้ทักแอดมินเลยตอนนี้ทักเลยส่วนใครที่โหลดหนูให้หนูขอสิบคนหนูให้คำหมาก หนูให้คำหมากสิบคนใครโหลดแล้วส่งหลักฐานมา นี่พี่โซดาค่ามาแล้ว พี่โซดาค่าคนแรกมา ทุกคนสวัสดีสองร้อยคนดูฟังหนูนะ ฟังหนูนะลาวพัฒนาวันนี้นะคะวันนี้วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาววันนี้ไปอะไรก็ได้ที่มีแปด ลาววันนี้นะเล่นอะไรก็ได้วิ่งรูดหรืออะไรก็ได้ไปอะไรก็ได้ที่มีแปด ไปอะไรก็ได้ที่มีแปดลาววันนี้ วันที่หนึ่งธันวาแม่กนิกาปล่อยแล้วเรียบร้อยเลยหนึ่งธันวา แต่เดี๋ยวจะจุดจุดธูปแบบเน้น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 หน่อยๆแต่หนูคิดว่ามีเก้าอ่ะ วันที่หนึ่งธันวานะหนูคิดว่ามีเก้า หนูมั่นใจมากว่ามีเก้ามาให้เห็นแน่นอนงวดเนี้ย จมูกแท่งนี้มากเลยอะ โชคดีมากเปิดมาเจอไลฟ์สดพอดีเพจนี้เพจจริงเพจเดียวเลยนะคะ เพจนี้เป็นเพจจริงและมีเพจเดียวเลยเดี๋ยวขอที่อยู่ ใครอยากโหลดวอลเปเปอร์แล้วโหลดไม่ได้ทักแชทเพจเลยค่ะทักแชทเพจเลยค่ะเดี๋ยวแอดมินเดี๋ยวแอดมินสอนค่ะเดี๋ยวแอดมินจัดการให้ เดี๋ยวแอดมินจัดการให้ค่ะหลักรอบงวดงวดที่แล้วเนาะลูกค้าถูกสามตัวตรงเอาเงินมาถวายเอาเงินมาถวายปู่ให้สี่หมื่น ใช่ลูกค้าเอาเงินมาถวายปู่สี่หมื่นแม่ โหลดไม่ได้แม่ทักแชทเลยทักแชทเพจ ทักแชทเพจให้แอดมินสอนเดี๋ยวให้แอดมินบอกทักแชทเพจเลยค่ะ ทักแชทเพจเลยค่ะเดี๋ยวให้แอดมินสอนค่ะแล้วจะบอกว่า เก้าสิบเก้าบาทโหลดเริ่มต้นอะเก้าสิบเก้าบาทกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโหลดไปรอบเดียวแล้วแม่ใช้ยาวๆได้เลยแล้วเลขที่แม่ได้ วันนั้นลูกค้ารีวิวใต้โพสต์ว่าโหลดปุ๊บถูกห้างเลยได้คืนเลยแม่โหลดเก้าสิบเก้าบาทอะ แม่โหลดเก้าสิบเก้าบาทดีกว่าแม่บูชาของอีกอะ <laughs> ดีกว่าแม่บูชาของอีกอะ อันนี้พูดตรงๆอะนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพอเวลาที่แม่โหลดวอลเปเปอร์ไปแล้วอะ พอแม่โหลดวอลเปเปอร์ไปปุ๊บอะตัววอลเปเปอร์อะมันจะอยู่กับเราได้แบบยาวๆอยู่กับเราได้แบบตลอดเลย ตัววอลเปเปอร์อะ แป๊บนึงนะแม่ ตัววอลเปเปอร์มันจะอยู่กับเราได้ยาวๆได้ตลอดแล้วตัวเลขมงคลสี่หลักอะมาเป็นการคำนวณออกมาจากชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะจะมีซินแสในการที่เขาจะคำนวณให้แล้วหนูจะบอกว่าพอหนูถูกหวยหนูก็เปลี่ยนหนูถูกหวยเห็นปะหนูก็ตามตามตามเลขเนี้ยจนกว่าจะถูกพอถูกก็เปลี่ยนแต่หนูจะเล่นแค่ลาวกับไทยนะหนูจะเล่นแค่ลาวกับไทยหนูก็เปลี่ยนงวดที่แล้วคนถูกสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวตรงเยอะมาก เก้าสิบเก้าบาทร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะแม่ แล้วถูกรอบหนึ่งก็คือไอ้นี่แล้ว ถูกรอบหนึ่งก็ เกินแล้วแต่บางคนนะ โหลดอันเดียวนะป้าเนาะ เข้าไม่รู้